สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูขวัญจะมาสาธิตการพับเรือใบ ลำนี้นะคะ ให้เด็กๆ ไปลอยในน้ำเลยนะคะอ่ะมาดูอุปกรณ์นะคะ ของเรามีแค่อย่างเดียวกระดาษแผ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ A4 ที่เป็นลักษณะเป็นไงคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นพับครึ่งค่ะพับครึ่งให้ติดกันเลยนะคะ ให้เท่าๆกันเลยนะคะ กรีดไปเมื่อพับครึ่งได้แล้วหันมาพับอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ พับครึ่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเปิดมาค่ะเด็กๆจะเห็นรอยตรงกลางใช่ไหมคะจากนั้นเด็กๆพับมุมนี้ให้มาถึงตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ไว้ก่อนนะแล้วก็พับมาค่ะให้ตรงตามรอย แล้วก็กรีดไปค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็พับอีกมุมเหมือนกันเลยให้เท่าๆกันนะคะแล้วก็กรีดลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างเป็นไงคะคล้ายๆสามเหลี่ยมเลยเนาะเหมือนหลังคาบ้านเลยที่เราเคยพับไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้พับหลังคาบ้านแล้วนะวันนี้ทำเรืออ่ะคราวนี้มาดูนะคะ ตรงนี้จะเปิดได้เด็กพับขึ้นมาข้างบนค่ะกรีดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อพับขึ้นมาเหมือนกันแบบด้านเมื่อกี้เลย ชึบ นะคะพอได้แล้วเด็กๆก็เปิดตรงนี้นะคะอ้าปากกว้างเขาเลยหันมาด้านนี้เห็นไหมคะอ้าปากกว้างแล้วดันลงด้านล่างนะคะพับลงไปกรีดลงไปเลยค่ะ นะคะได้เป็นอย่างนี้กันหรือยังคะได้เป็นอย่างนี้กันหรือยังเอ่ยเห็นไหมคะ จากนั้นเปิดตรงนี้นะคะเพื่อให้ตรงนี้เก็บเข้าไปข้างในนะคะทำสองด้านเหมือนกันเลยนะคะเห็นไหมมันทบๆกันอย่างนี้เนาะพับเข้าไปนะคะแล้วก็วางลงไปอย่างนี้เห็นไหมรูปร่างลักษณะเป็นไงคะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเท่ากันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแบบนี้เนาะคราวนี้เด็กๆก็วางให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ นะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดเข้ามาอีกรอบนึง ให้ชิดมุมตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งเด็กๆก็ทำเหมือนกันค่ะพับขึ้นไปคราวนี้ได้รูปอะไรคะสามเหลี่ยมเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมแล้ว แต่ว่ายังไม่เป็นเรือแบบนี้แสดงว่ายังไม่เสร็จนะคะจากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดไปอีกมีให้เปิดเหมือนกันเปิดเหมือนเดิมเลยชึบ แล้วก็ดันลงกดลงแล้วก็พับออกมากรีดเข้าไปค่ะแบบนี้เลยอ่ะคล้ายๆรูปอะไรแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมโอ้โหเรือใบของเราเนี่ยกว่าจะได้แปลงร่างหลายรอบมากเลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูนะคะ เปิดไปค่ะเห็นไหมคะมันจะเปิดได้สองด้านเด็กๆก็เปิดไป แล้วก็พับกรีดไปอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ พับลงไปแล้วก็ กรีดเหมือนกันเลยคราวนี้ กลายเป็นรูปอะไรนะคะสามเหลี่ยมอีกแล้วอีกแล้ว ดูนะคะคราวนี้ เราไม่พับแล้วนะคราวนี้เราจะดึงโดยใช้มือสองมือของเด็กๆเนี่ยดึงตรงนี้ค่ะชึบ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 นี่เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะได้เป็นอะไรคะเรือใบของเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งเรือของเด็กๆนะคะ ให้สวยงามได้นะคะ ให้สวยงามได้นี่ตั้งได้นี่ได้นะคะ เด็กๆสามารถนำไปตกแต่งวาดภาพระบายสีตรงเรือใบของเด็กๆ ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ